ด้วยท่าทีของรัฐบาลหลาย ๆ อย่างทำให้ประชาชนคนไทยบางคนมีความรู้สึกไม่สบายใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของท่าทีรัฐบาลไทยที่มองว่าการเจรจาการแก้ปัญหา
แก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
กระทบกระทั่งกันระหว่างไทยกับกัมพูชาที่มีการอ้างเรื่องห่วงผลกระทบเรื่องความสัมพันธ์อ้างเพื่อสันติภาพเพื่อมนุษยธรรมต่างๆเนี่ยนะครับรวมไปถึงประเด็นล่าสุดที่บอกว่ามีรายงานข่าวเป็นกระแสข่าวมาบอกว่ารัฐบาลไทยสั่งให้รื้อลวดหนามหีบเพลงออกเนี่ยเรื่องนี้ทางคุณจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกรัฐบาลออกมายืนยันนะครับว่ารัฐบาลจะไม่มีการรื้อลวดหนามในทุกเขตแดนทุกจุดที่ทหารนำไปวางกั้นเอาไว้ตลอดแนวชายแดนเจ็ดจังหวัดมีแต่จะทำเพิ่มเติมต่อไปอีกนะครับซึ่งวันนี้ทหารก็มีการวางรั้วเพิ่มเติมอีกนะครับแล้วก็บอกว่าข่าวนี้ถูกเผยแพร่โดยเพจที่จงใจปั่นกระแสโดยใช้ข้อความอ้างว่ารัฐบาลจะเรียกประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติเสนอให้ยกเลิกรั้วลวดหนามบริเวณชายแดนทั้งหมดเพื่อแสดงออกถึงสันติภาพและมนุษยธรรมซึ่งคำพูดนี้เนี่ยเป็นการนำเสนอข้อมูลที่บิดเบือนเ
และครอบคลุมถึงความผิดในทุกมิติ รวมถึงการบริหารจัดการการดูแลเงินของวัด
ค่ะ
พื่อเรียกยอดไลค์ยอดแชร์ขอให้ประชาชนใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสารเช่นเดียวกับบิ๊กเล็กครับพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีช่วยกลาโหมที่ย้ำว่าเรื่องที่สั่งให้มีการรื้อลวดหนามไม่เป็นความจริงครับ
จะถอนเพื่อให้เกิดสันติภาพตรงนี้จริงไหมคะ
ไม่จริงไม่จริง
ไม่จริงใช่ไหมคะ
ไม่จริงรับรอง ถ้าผมนั่งอยู่ที่ประชุมนะไม่มีหรอก
เรื่องบุญบุญเขตแดนไม่ใช่แค่เรื่องเดียวคุณผู้ชมคะต้องบอกว่ามีอีกเรื่องหนึ่งหลักหมุดเขตแดนเหมือนกันก็มีการแชร์ในสื่อโซเชียลค่ะว่ามีการปล่อยให้ทางการกัมพูชาขุดย้ายหลักหมุดเขตแดนตามภาพที่เห็นก็จะมีเสาปูนซีเมนต์หน้าตาคล้ายกับหลักหมุดนี่แหละค่ะแล้วก็มีรถแบ็คโฮจอดอยู่ใกล้ๆแล้วก็มีร่องรอยระหว่างการขุดย้ายด้วยภาพนี้นะคะซึ่งทางกองทัพบกก็ตรวจสอบข้อมูลกับหน่วยงานทหารในพื้นที่แล้วก็พบว่าภาพหลักคอนกรีตที่ปรากฏในคลิปวิดีโอนั้นไม่ใช่หลักเขตแดนไทย-กัมพูชาที่สร้างโดยคณะกรรมการปักปันเขตแดนระหว่างสยามกับฝรั่งเศสในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเก้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ค่ะเนื่องจากว่าขนาดและก็รูปร่างของหลักเขตแดนไทย-กัมพูชาจะต้องมีความกว้าง สี่สิบ เซนติเมตรยาว สี่สิบ เซนติเมตรสูงเหนือพื้นดิน หนึ่ง เมตรและส่วนที่ฝังลึกลงไปใต้ดินก็จะมีฐานรากอีกประมาณ แปดสิบ เซนติเมตรนะคะมีการสลักข้อความ สาม ภาษา คือด้านที่หันหน้าเข้าฝั่งไทย
ครับ
จะเขียนว่ากรุงสยามอยู่บรรทัดบนสุดนะคะแล้วก็ภาษาฝรั่งเศสอยู่ตรงกลางจากนั้นก็ภาษาเขมรอยู่บรรทัดล่างส่วนที่หันหน้าเข้าฝั่งประเทศกัมพูชาก็จะเขียนบรรทัดบนเป็นภาษาเขมรบรรทัดกลางเป็นภาษาฝรั่งเศสแล้วก็บรรทัดล่างก็จะเป็นภาษาไทยเขียนว่ากรุงกัมพูชาค่ะ
ครับนอกจากนั้นด้านข้างเนี่ยของหลักเขตแดนก็จะเขียนเอาไว้นะคำว่าแดนต่อแดนแล้วทีนี้ด้านบนของหลักเขตแดนก็จะมีการสลักไว้เป็นตัวเลขหมายเลขหลักเขตกำกับไว้อย่างชัดเจนครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ